สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การติวสอบเข้าม.4 ในวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งวิชาวิทยาศาสตร์นั้นจะประกอบไปด้วยฟิสิกส์ เคมี ชีวะ โลก และดาราศาสตร์ ในส่วนของเรานั้น วันนี้เราจะมาพูดถึงใน part ชีวะบางส่วน และฟิสิกส์บางเสี้ยวกันไปกันเลย จากภาพนี้มันเป็นในหมวดฟิสิกส์นะ เดี๋ยวมาดูว่ามันถามเกี่ยวกับอะไร อ่ะ ปากกาแป๊บนึงนะ โจทย์ว่ามวล 2 กิโลกรัม โอเค มวลก้อนนี้หนัก 2 กิโลกรัม ถูกยกไปที่จุด A ซึ่งอยู่ห่างจากพื้น 20 เมตร แสดงว่าจากพื้นจนไปถึงจุด A เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย 20 เมตร แล้วปล่อยให้ตกอิสระจากจุด A และ B C และ D อยู่สูงจากพื้น 15 10 แล้วก็ 0 ตามลำดับ เป็นงี้ A ไป B 15 เมตร B ไป C 10 เมตร
แล้วก็ 0 เมตรตามลำดับ
พลังงานรวม
ของวัตถุ
ที่จุด C เขาสนใจจุด C นะ มีค่ากี่จูล
กำหนดให้ความเร่งโน้มถ่วงของโลกเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที
กำลังสอง ค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลกก็คือเขาให้แรง G มา ทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาสนใจตอนที่ไอ้ลูกวัตถุตัวเนี้ยหรือลูกบอลตัวเนี้ยอยู่ที่จุดตรงตอนที่มันอยู่จุด C เนี่ย มันมีค่าพลังงาน จากวัตถุอะ
มันแบ่งเป็น2พลังงาน แบ่งเป็นพลังงานจลน์ แป๊บนึงนะคำว่าพลังงานคือ energy ถูกปะ ตัวย่อมันอะไรเป็น E
พลังงานจลน์คือ kinetic ตัวย่อมันเลยเป็น EK ซึ่งพลังงานจลน์เราจะพอจำกันได้ว่าเกิดจากวัตถุมีการเคลื่อนที่เนาะ ดังนั้นเมื่อมีการเคลื่อนที่ต้องมีความเร็วเกิดขึ้น สูตรมาเลยเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2 m ก็คือมวล อีกพลังงานหนึ่งพลังงานศักย์
เราอะมักจะจำกันว่าพลังงานศักย์นี่นะเป็นพลังงานที่เกิดจากวัตถุ
หยุดนิ่ง ซึ่งจริงๆพลังงานศักย์อะชื่อเต็มๆมันชื่อพลังงานศักย์โน้มถ่วง จริงๆมันมี2ศักย์ด้วย มันมีศักย์ยืดหยุ่นกับศักย์โน้มถ่วงถูกไหม แต่ในระดับเราอะเราจะรู้จักกันตรงที่ศักย์โน้มถ่วง ศักย์โน้มถ่วงคำว่าโน้มถ่วงมาจากคำว่าแรงโน้มถ่วงนั่นเองอ่ะมันเป็น potential ตัวย่อเป็น EP ทีเนี้ยพอมันเป็นพลังงานศักย์อะมันไม่ใช่ว่าวัตถุหยุดนิ่งอย่างเดียวนะ เกิดจากการปล่อยวัตถุด้วย การปล่อยวัตถุ ปล่อยแบบเราจับแล้วเราปล่อยอะไม่มีการเคลี้ยง ไม่มีการออกแรงเกิดขึ้น พอเริ่มมีการเคลี้ยง มันจะมีความเร็วเกิดขึ้น แต่ถ้าเราจับแล้วปล่อย หลักๆโจทย์มันจะเป็นจาก จากที่สูงลงที่ต่ำบนลงล่าง แบบนี้จึงจะเกิดพลังงานศักย์ซึ่งแสดงว่าศักย์โน้มถ่วงเนี่ย พลังงานที่เกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก
เป็นไปตาม แรงโน้มถ่วงของโลก
หรือแรง G นั่นแหละ สูตรพลังงานศักย์มันว่า mgh ใช่ไหม ทีนี้โอเคเราก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่าเราอะใช้ mgh แน่นอนคือสูตรของพลังงานศักย์เพราะว่าจากโจทย์เนี่ยมันเป็นการปล่อยวัตถุเห็นไหม ถูกยกไปอยู่บนบริเวณเนี้ยแล้วปล่อยให้ตกอย่างอิสระ อันนี้คือการจับและปล่อยให้จากบนลงล่าง ซึ่งจะบอกให้ว่าทุกๆจุด หากเป็นกรณีจับและปล่อยแบบโจทย์ข้อนี้ทุกๆจุดจะมีพลังงานเท่ากันเพราะทุกๆจุดนั้นจะมี พลังงานที่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกคือเราไม่มีการออกแรงไงดังนั้นแรงทุกจุดจะมีแต่แรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งทุกๆความสูงแรงโน้มถ่วงของโลกเท่ากันหมดแล้วก็แทนค่าเลย เราจะเห็นแล้วแหละว่าเอ้ยเราตั้งว่านี้มัน A ไป B เนี่ยนะเหมือนจะตกเลขอันนึงไปนะแป๊บหนึ่งนะ
ขอเปลี่ยนใหม่ก่อน อันนี้คือ20เอาใหม่นะ20 15เมตร10เมตรโอเค
ถ้าโดยปกติอ่ะมันให้เราหาที่จุด C อ่ะเพื่ออะไรรู้ปะเพื่อจะหลอกเว้ยว่าจุด C มันต้องใช้ระยะ10เมตรแน่นอนแต่ พอดีมันเป็นโจทย์ที่เรียกว่าปล่อยให้ตกเอ้ยลิ้นพันปล่อยให้ตกอย่างอิสระทุกๆจุดจะพลังงานเท่ากัน
ทุกจุดพลังงานเท่ากัน มันจะไม่เหมือนพลังงานจลน์นะ
ทุกๆจุดพลังงานเท่ากัน ดังนั้นความสูงที่ใช้เขาให้ใช้ความสูงทั้งหมด จึงใช้ ความสูงทั้งหมด มวลในข้อนี้เป็น20ใช่ไหมล่ะแทนค่าเลย EP เท่ากับ mgh มวลเท่ากับ20 g โจทย์กำหนดให้มาแล้วว่าเป็น10ความสูงก็เท่ากับ20อ๋อมวล2นี่ <laughs> แก้แป๊บ มวล2กิโลกรัมก็ว่าเฮ้ย 4,000 เลยเหรอช้อยไม่มี ดังนั้น2คูณ2ได้4เนาะเติม0 2ตัว ได้เป็น400จูลนั่นเองอันนี้คือค่าของ พลังงานศักย์ในข้อนี้เขาชอบมาหลอกนะเขาชอบถามเราจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าเมื่อไหร่เป็นการปล่อยอย่างอิสระดอกจันตรงนี้ไว้เลยปล่อยอย่างอิสระหมายความว่าจับแล้วปล่อยไม่มีการเคลี้ยงไม่มีการออกแรงแบบ เคลี้ยงด้วยแรงต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นทุกจุดอะพลังงานที่เกิดขึ้นมันจะเท่ากันซึ่งเป็นพลังงานศักย์นั่นเองโอเคก็อย่าลืมจดสูตรไปด้วย สูตรให้มาครบแหละตรงนี้ส่วนข้อนี้มันจะเป็นเรื่องพืชและ ข้อนี้จะลงลึก ภายในพืชนิดนึงเกี่ยวกับพวกมัดท่อลำเลียง เขาบอกว่าถ้าลอกผิวของลำต้นข้าวโพดและชบาที่มีขนาดเท่ากัน พร้อมทั้งขูดผิวภายในลึกเท่าๆกันดังภาพและสังเกตเป็นเวลา 4 สัปดาห์ ข้อใดกล่าวถูกต้อง ทีนี้เราต้องแยกก่อนว่าข้าวโพดกับชบาใครเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ใครเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว โอเค สมมติว่าเราแยกในใจเรียบร้อยแล้ว อย่างแบบว่องไวว่าข้าวโพดเนี่ยใบเรียวยาว แล้วก็เส้นใบไม่มีการแตกแขนง แบบนี้มีข้อป้องถึงแม้ว่าข้อป้องมันจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่อะนะ มันก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงเดี่ยว ชบาจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ แน่นอนชนิดต่างกันและท่อลำเลียงมันต่างกันด้วย เดี๋ยวจะพามาวาดท่อลำเลียงแป๊บหนึ่ง อันนี้คือมัดท่อลำเลียง จะบอกให้ว่ามัดท่อลำเลียงทั้งพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะ หมายถึงภายในมัดนั้นน่ะ การจัดเรียงมันจะเหมือนกัน แต่ว่าการวางภายในอะต่างกัน อาจจะงงเดี๋ยวให้ดู ข้างบนนี้โฟเอมและข้างล่างไซเลม มันเป็นแบบนี้เสมอ ตำแหน่งข้างบนคือโฟเอมเสมอ และตำแหน่งข้างล่างก็จะเป็นไซเลมเสมอ ทั้งพืชใบเลี้ยงคู่แล้วก็พืชใบเลี้ยงเดี่ยว ทั้งสองอันนี้เราเรียกว่ามัดท่อลำเลียง อุ้ย แบบ ทีนี้การวางตำแหน่งมันต่างกัน เดี๋ยวให้ดู ถ้าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวมันเป็นงี้ แบบนี้ของเราที่เราหมายถึงเราหมายความว่า มัดท่อลำเลียงอ่ะมันวางกระจายภายในลำต้น อันนี้คือภายในลำต้นเนาะ แล้วก็แสดงเห็นว่ามัดท่อลำเลียงหน้าตามันเป็นแบบนี้ และตำแหน่งการวางมันเป็นแบบนี้ สิ่งที่สำคัญถัดมาก็อาจจะต้องเรียนรู้คร่าวๆไว้ว่าโฟเอมลำเลียงสารอาหาร ไซเลมลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุ โอเค ดังนั้น มัดท่อลำเลียง ของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันจะกระจัดกระจาย วาง ใช้คำว่าวางไม่ได้ป่ะ <laughs> ตำแหน่งแล้วกัน ตำแหน่งมันดูแบบกระจัดกระจายนิดนึง แน่นอนมันมีผลต่อการลอก ผิวเนี่ยอันนี้ด้วยอยู่ละ จะกระจัดกระจาย จะกระจัดกระจาย ทีนี้เดี๋ยวมาดูพืชใบเลี้ยงคู่แล้วกัน พืชใบเลี้ยงคู่อ่ะ มันวางเป็นระเบียบมากเลย มันวางแบบ เป็นวงๆอ่ะ จะขอวาดแค่2มันจะวางตัวกันแบบนี้ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะมีอันเนี้ยซ้ำอีก ซ้ำอีก แล้วก็ซ้ำอีก แล้วก็เป็นแบบนี้ เราจะเห็นว่าเนี่ย มัดท่อลำเลียงของพืชใบเลี้ยงคู่อ่ะ มันเป็นวงแบบเป็นระเบียบค่อนข้างชัดเจนมากๆ แน่นอนว่ามันจะต้องมีผลอยู่แล้ว มาดูนะว่าเขาว่าไงบ้าง 1 เขาจะลอกผิวด้านนอกก่อน ซึ่งผิวด้านนอกที่ลอกนั้น ก็จะโดนบริเวณนี้ ขอบๆก่อน ก็เรียกว่าเฉียดเฉียด นี้ลอกชั้นที่1 ถัดมาขูด พอขูดปุ๊บ มันจะเริ่มเข้าไปโดนพวกมัดท่อลำเลียงบ้างแหละ พอโดนขูด อันนี้คือชั้นที่โดนขูด อันนี้ขูด อันนี้ลอก เราจะเห็นแล้วแหละว่าผลกระทบในการขูดกับลอกมันต่างกัน คือพอเราลอกอ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีใครได้รับผลกระทบเนาะ แต่พอขูดเข้าไปเท่านั้นแหละ ไอ้พืชใบเลี้ยงเดี่ยวอ่ะ บางทีมันไปกับทั้งอันเลยเห็นปะ หรือบางจุดก็เป็นเซลล์เซียว เพราะว่ามัดท่อลำเลียงมันกระจัดกระจาย มันเลยโดนทำลายแค่บางส่วนเท่านั้น แต่บางอันมันก็ยังอยู่โดยที่ไม่เสียหายเลยก็มี แต่ตัดภาพมาที่พืชใบเลี้ยงคู่นะ เนื่องจากว่ามันจัดตัวเป็นระเบียบอะ แล้วเวลาโดนขูดมันขูดแบบนี้เลยนะ เป็นวงอะ เข้าใจปะ เนื่องจากว่าลำต้นเราเป็นวงกลมอะ เราน่าจะนึกออก ลอกรอบแรกเท่าไหร่ พอขูดปุ๊บ ส่วนที่โดนคือ โฟเอมมาโดนเต็มๆ ขูดปุ๊บใครได้รับผลกระทบ โฟเอม ถูกทำลายไป ถูกขูดไปด้วยอะ แล้วถามว่าปล่อยไว้4วันอะ ท่อลำเลียงอาหารอะ มันเสียหายแล้วเผลอๆมันถูกขูดไปหมดด้วย มันได้รับผลกระทบไหม ได้รับผลกระทบอยู่แล้ว อารมณ์เหมือนแบบเราไม่กินข้าวอะ หลายๆวันเราตายไหมล่ะ เราก็ตายได้เหมือนกัน ดังนั้น เพื่อใบเลี้ยงคู่ปล่อยผ่านไป4สัปดาห์ตามโจทย์อะ ตายอยู่แล้ว เพราะว่ามัดท่อลำเลียงอะ ได้รับผลกระทบ ตายใช่ไหม เราจะเห็นว่า ไซเลมอะก็โดนไปด้วย แต่ว่าโดนบางส่วน ไซเลมก็เสียหาย ทีเราอาจจะไม่มั่นใจ ตายเพราะอะไรดีนะ ก็มาดูข้าวโพดก็ได้ ข้าวโพดอะ เราจะเห็นแล้วแหละว่าลอกรอบแรกไม่เป็นไร พอขูดปุ๊บ โฟเอมกับไซเลมบางอันก็โดนไปทั้งท่อลำเลียงแหละ แต่บางอันก็โดนเป็นเสี้ยวๆ แต่บางอันที่มันอยู่ข้างในกระจุกอีกอะก็ไม่ได้รับผลกระทบเลย ดังนั้นข้าวโพดหรือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอะไม่ตาย เพราะท่อลำเลียงบางส่วนถูกทำลายไปเท่านั้น ส่วนชบาก็จะตายเพราะท่อลำเลียงน้ำและอาหารถูกทำลายไป ก็เลยตอบข้อ 2 นั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องของมัดท่อลำเลียง พืชมันออก ลิ้นพัน อาจจะออกเรื่องมัดท่อลำเลียง อาจจะออกเรื่องว่า ใครปฏิสนธิกับใคร ใครได้เป็นเนื้อผลไม้ หรืออาจจะออกลำดับการเกิดการปฏิสนธิระหว่างแบบพวกละอองเรณูมาตกอยู่ที่ยอดเกสรเพศเมีย แล้วละอองเรณูของเพศผู้ทำการงอกหลอดลงไปเพื่อให้ถึงรังไข่แล้วก็เจาะเข้าไปในออวู พืชก็จะออกประมาณนี้ แต่โดยปกติมันจะออกอยู่แค่ 1-2 ข้อเท่านั้น แต่ก็ออกเรื่องวนอยู่ประมาณนี้แหละ หรือบางอันก็จะออกเป็นแบบเมล็ด แล้วก็บอกว่าอันไหนคือเหมือนใบเลี้ยง อันไหนคืออาหารเลี้ยงสะสมนะ อะไรพวกนี้นั่นเอง
แล้วก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับการติวทุกคนเก่งมากๆ เก่งมากๆ เก่งมากๆ อยากยกนิ้วให้แต่ว่าแมวบัง ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็พยายามดูจนจบแล้วก็ดูแบบฝึกหัดแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวขอฝากช่องยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยแต่ไม่เป็นไร ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วย กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยก็ดี เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมี บอกเกี่ยวกับการศึกษาอื่น มั้งแต่ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยละกันอ๋อแล้วก็ตอนนี้ทางช่องเรานะคะ มีสามารถติดต่อเพื่อเรียนออนไลน์ได้ เรียนสดแบบออนไลน์ หรือว่าเรียน onsite ได้เหมือนกันในละแวกกรุงเทพ แล้วก็มีขายคลิป ขายชีทด้วยพร้อมเฉลย ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ LINE ไว้ให้ ก็ลองกดเข้ามาดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย